สวัสดีเพื่อนไปไหนมาอีก มันอีหยังอีกวีวีว่าสัน หนึ่งอาทิตย์วีวีต้องสวัสดีค่ะ ทุกๆคน ใครจะมาช่วยกิน ไปเก็บเห็ดหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง ไปเก็บแถวไหนเนาะอยากรู้ว่าสัน <laughs> ใครตอบได้ว่าวีวีไปเก็บเห็ดรวมนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดฟางต้องเอาเก็บ ไม่ชอบของแก่ แต่วิวีเป็นคนแก่ชอบ อันนี้เห็ดฟางเก็บเอาตุปูติปิ ตุปูติปิมันจัง เคี้ยวกุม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 อันนี้เห็ดนางฟ้าก็เอาเล็กๆเล็กๆเห็ดนางฟ้า สามเห็ดอันไหนเห็ดโครนนี่ไงเห็ดโครน เห็ดโครนก็เอาเล็กๆเล็กๆเล็กๆมันจะได้กรุบกับกรุบกับ ทำไมวิวิชอบเห็ดวิวิก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะได้รับความปลูกฝังจาก บรรพบุรุษแม่ยายโอ่งไปทุ่งนา แต่ วิวิเคยไปถามคุณหมอนะคะ อันนี้หมอ นะคะ search เข้าไปดู search เข้าไปเรียนรู้ในการสำหรับคนที่เขากินมังสวิรัติสำหรับบางคนไม่ทานเนื้อเราแก่ แต่วิก็ชอบทาน แต่สัตว์โตๆไม่ชอบชอบจิ้งหรีดจิ้งเหลน ชอบตั๊กแตนไปจังสันแหม สำหรับคน <laughs> กลืนน้ำลายจะผัดเผ็ดใช่ไหม ผัดเผ็ดเห็ด ใครจะมาช่วยกิน บางครั้งก็ทิ้งใช่ไหมวีวีว่าสันเอา <laughs> อยู่คนเดียวเนาะสองคนตายาย ตาเขาก็วีวีก็ทำแยกเมนูให้เขา ฝรั่งเขาก็กินมันฝรั่งเขาก็กิน แต่วันนี้แกบอกว่าอยากพะแนงไม่เผ็ดว่าสัน วันนี้จะทำพะแนงไก่พะแนงหมู พะแนงไก่ให้แก สำหรับน้ำซอสนี่แม่บ้านไฮเทคเราต้อง ซื้อมาไว้เลยเป็นซองซอง สุดยอดเนาะอันนี้เขาขายแค่น้ำซอสเขาก็รวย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  very rich ขายซอส curry Thai Kitchen ส่งตรงมาจากเมืองไทย สำหรับน้ำซอสเวลาเรา ตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็ เราอยากใส่ผักใส่เห็ด ผัดเผ็ดผัดมีสารพัดซอสค่ะ แกงต้มข่าไก่เขียวหวาน พะแนง yellow curry แกงเหลืองแกงแดง red curry สารพัด ยุคนี้มันเป็นยุคไฮเทคนะคะ แต่วิวี กระด้งนี่กระพังแล้ว เดี๋ยววันที่เหลืออีกยี่สิบวันค่ะ ทุกอย่างนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้หมด จ้างบริษัทแล้วแล้วแต่เขาจะขนไปทิ้ง วิก็ไปแต่กระเป๋า กับ ของใช้จำเป็น ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าน้องลาก่อน ร้องไห้ นะคะ เอาไปแต่กระเป๋าแล้วก็ มีสี่กล่องใหญ่แพ็ค เอกสารที่จำเป็น สำหรับชีวิตแพ็คแล้วก็ เครื่องใช้ในบูโร บูโรว่าซั่น เครื่องใช้ คอมของป้าป้าแกก็แพ็คได้สีกล่องใหญ่ก็ ส่ง ไปทางเรือก็ประมาณหนึ่งเดือนไป รอรับที่ขอนแก่นนะคะ ไปตามภาษาคนวัยเกษียณหาความสุขใส่ตัวเองนะคะ มีคนถามว่าทำไมชอบทานเห็ดเห็ดนี้เป็น ใช้แทนนะเขามีโปรตีนสูงนะคะตอบแล้วนะนี่ vivi เป็นแม่หมอเลย <laughs> แม่หมอ หนึ่งเห็ด สำหรับคนที่รักษาสุขภาพบางคนไม่ทานเนื้อเนื้อสามวันถึงย่อยสามวัน ถึงย่อยเห็ดเนี้ย ผัดเผ็ดเห็ด ย่างเห็ดจิ้มแจ่วอีสาน ต้มยำเห็ดอุ้ยสารพัดใช้แทนเนื้อสัตว์ได้นะคะ เห็ด เพราะว่าเขามีโปรตีน search Google เข้าไปดูค่ะเห็ดใช้แทนเนื้อสัตว์ได้ โปรตีนสูงมาก นะคะสำหรับคนรักษาสุขภาพนะจ๊ะ บางคน ทานอูดอูดทานเนื้อหมู อูดอูดไปก็ไปสะสมไขมัน ไขไขมันจาก สัตว์ทำให้เป็นไขมันเสียนะคะไม่ใช่ไขมันดีนะจ๊ะนะจ๊ะ vivi ถึงชอบทานปลานะคะ คนรักสุขภาพอายุก็ยืนเพราะท่านอยากตายเด้ <laughs> ทานแต่ผักผลไม้วะซะ ผักอันนี้ชวาสเกิร์แปลลูกแย่อุ้ยวันนี้ว่าจะ ทาน อันนี้เอามาจากอะโวคาโดธรรมชาตินั่นอะโวคาโดชอบ เขามีโปรตีน และไขมันที่ดีมากดีมากดีมาก ลูกนี้บลูเบอร์รี่สีดำชอบมาก ทำเค้ก ขนาด vivi ทำเค้กวิก็ทำเค้กผลไม้ นะคะ ต้องเค้กผลไม้ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ฝรั่งถ้าเขาขาดแอปเปิ้ลนี้เขาเหมือนจะ ก็บอกว่าแอปเปิ้ลทานทุกวัน ไม่ต้องถามหาหมอหาหมาปะนะ เดี๋ยวไปแฝน เดินไปไหนก็เจอแต่ผลไม้บ้านนี้ว่าซั่น แฝนไว้นี่ใครอยากกินก็ดึงตึ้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 ง ใครอยากกินก็กินเลย ไปวันนั้นไปเยี่ยมญาติของ ป้าป๋าเยี่ยมญาติสามีนี่แหละเขามีไร่องุ่นเขา ดื่มไวน์หลายจนว่าจะกลับบ้านบ่ได้ เพราะว่าไวน์อันนี้เป็นไวน์สีเขียวทำ ถ้าทำไวน์มันจะเป็นไวน์ขาวนะคะ องุ่นสีชมพูก็เป็นโรเซ่แล้วก็องุ่นสีดำมันจะเป็น รสไวน์นะคะ เรียนรู้ชีวิตต้องเรียนรู้ใช่ไหม ชิมี่ชิมี่เดี๋ยวจะไป ทำปลูกผักปลูก กล้วยขายแล้วปลูกกล้วยขายปลูกผักขาย ที่ดินเป็นคนสามบ้านไป ไปผัดเผ็ดเห็ดก่อน อยากวันนี้อยากกินเผ็ดเผ็ด ใส่พริกหวานใส่พริกหวาน แล้วก็เติมพริก พริกพริกพริกไทยจินดาสามเม็ดอันนี้ไทยจินดาเผ็ดนะคะเผ็ดเผ็ดเผ็ด พริกมีประโยชน์ไหมวะสันถ้าทานเยอะมากมันจะปวดท้อง พริกมันก็เหมือนกับกระเทียม ลดคอเลสเตอรอลถ้า ถ้าไม่ทานพริกเลยนี้มัน มันมันไม่รีดไขมันนะ ถ้าทาน กระเทียมหอม สมุนไพรไทยมันจะรีดไขมันนะคะ ทำให้เราไม่ต้องไปถาม vivi ไม่เคยไปซื้อยากับหมอกับหมา <laughs> ทานแต่สมุนไพรไทยกระเทียมสดกระเทียมแห้ง หอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้คือยาสมุนไพรจากธรรมชาติปะ เดี๋ยวจะไปผัด บางทีย่างบางทีคิดถึงแม่ บางทีก็เสียบเห็ดย่างย่างโรยเกลือนิดนึงแล้วก็มาจิ้มกับแจ่วบองแซ่บแซ่บแซ่บสองเสียงสอง เสียงสามแล้วค่ะ ไปละเพื่อนมาเลยใครจะมาช่วยกิน